คุณปรินากำลังจะพิมพ์ข้อความส่งไปที่ไหนเนี่ยนะ ผมว่าผิดข้อบังคับการประชุมอะไรไหมเลขา
ดิฉันกำลังพิมพ์ว่าค้น Google พิมพ์คำว่าชวนปลดเสรีพิสุทธิ์อยู่ค่ะ
นะ คุณกดอย่างอื่นนะ หรือไม่ผมก็ไม่รู้
ท่านดู
นะ เดี๋ยวที่ผมจะมีเวลาผมควบคุมการประชุมผมไม่มีเวลามาสนใจคุณหรอก
สิคะ ดิฉันเห็นท่านสนใจค่ะ
นะ ไม่ได้สนใจมันแค่นี้เห็นแต่ผมไม่ได้สนใจถึงขนาดตัวหนังสือคุณอะไรหรอก
ท่านประธาน
นะ นะ
ก้มลงไปมองเมื่อกี้แล้วก็ตอนที่ดิฉันพิมพ์ท่านก็ก้มลงไปมองค่ะ
สรุปผมไม่ให้คุณใช้ถ้าคุณใช้เดี๋ยวผมรายงานประธานสภานะตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณมาเข้าประชุมเลย
แต่ดิฉันไม่ได้
ถามประธานจริงๆประธานคุณเอ๋ไปรบกวนประธานตรงโทรศัพท์หรือตรงไหน
ก็ฉันมานั่งทั้ง
ผมสังเกตประธานไม่ได้มองโทรศัพท์
ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันตีโป่ ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวอยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันจะไม่หัวใจฉันตีโป่น
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอน่ะมอง เธอน่ะมอง เธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามันอ่ะแค่อยากจะดื่มให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใคร ก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
นะครับเราเป็นกรรมาธิการ
มานั่งใกล้ผม
หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโป่
เดี๋ยวมีเรื่องนะมันไม่มีปัญหาเชิญครับไอ้นี่ของคุณคุณ กระเช้าของคุณเอาไว้กับคุณ นักข่าวถ่ายหน่อยผมได้นั่งกับใกล้คนสวย อย่ากอดผมก็แล้วกันนะ
ก็นั่งตรงไหนก็ได้นี่คะ
ได้ผมไม่ว่าท่านอยากนั่งก็นั่งนะแต่อย่าเผลอกอดผมก็แล้วกัน
อีกช่วงหนึ่งฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หันไปต่อว่าคุณปารีณาว่ากำลังพิมพ์อะไรบางอย่างในโทรศัพท์มือถือเพื่อรายงานใครหรือไม่ ช่วงนี้เองคุณศิระเจนจาคะก็เข้ามาร่วมด้วยบอกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านไม่ได้มองที่จอโทรศัพท์ของคุณปารีณาแต่มองอย่างอื่น
หน้าที่
อะไรเนี่ย
ตามข้อบังคับนะครับหมวดที่
คุณปริญญาทำอะไรเนี่ยนะ
5กรรมาธิการ
พิมพ์เพิ่มอะไรส่งไปให้ใครเนี่ย
นะครับ ข้อ90
นะเดี๋ยวถ้าคุณปรินากำลังจะพิมพ์ข้อความส่งไปที่ไหนเนี่ยนะผมว่าผิดข้อบังคับการประชุมอะไรไหมเลขา
ดิฉันกำลังพิมพ์ว่ากด Google พิมพ์คำว่าชวนโหวตเสรีพิสุทธิ์อยู่ค่ะ
นะ คุณกดอย่างอื่นนะหรือไม่ผมก็ไม่รู้
ท่านดู
นะ เดี๋ยวที่ผมจะมีเวลาผมก็
สิคะ